เด้อพี่น้องมันเป็นทาน
นี่คือขั้นตอนการเปิดถ่านนะคะ เอาแผ่นออกจาก หน้าเตา เราตักดินออกไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เหลือแต่เอาแผ่นออก อันนี้เราไม่ได้ใส่ฟางอยู่บนไม้นะคะ อันนี้คือหน้าเตา หน้าเตาก็จะดินเยอะ
เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นหลุมแบบเนี้ยสาเหตุมันมาจากว่า มันมีอากาศรั่วได้
ก็จะทำให้มันกินเยอะเห็นไหมคะเนี่ยติดดินเลยค่ะ มันแอบกิน ก็จะเป็นขี้เถ้าด้านล่าง ตัวนี้คือจะไม่ได้ถ่านนะคะ อันนี้คือเสีย 100%
ได้แต่ได้น้อย
ตรงไหนยุบเยอะก็เยอะ ตรงไหนไม่ยุบก็ไม่ยุบ ขึ้นอยู่กับตอนที่เราดูแลด้วยนะคะ นี่ก็เปิดหน้าเตา ก็ค่อยๆเอาออกทีละแผ่น ก็สามารถเก็บได้เลยค่ะ
ดับแล้วเนี่ย ผักกิน เพื่อมันร้อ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 นไม่หายสักทีนะ
ก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีการเปิดเตา ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ